คุณผู้ชมอยู่กับผม Kajornsak Chowcharoenrut และขณะนี้ผมอยู่หน้าวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ วันนี้เสาร์สุดท้ายของเดือน ที่นี่จึงมีคลินิกช่างนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนนำปัญหาเรื่องบ้านมาปรึกษากับเหล่าวิศวกรนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับว่า วันนี้จะมีปัญหาใด ๆ ของบ้านที่ประชาชนนำมาเสนอ และวิศวกรแต่ละคนจะมีคำปรึกษาอย่างไรบ้าง ตามผมมาเลยครับ
ได้ทำการติดต่อซื้อบ้านมือสองหลังหนึ่งอะนะคะ จะมา renovate บ้านมือสองนี้จะแก้ไขซ่อมแซมมาคล้ายๆกับผู้ซื้อที่อยู่อาศัยโดยทั่วไปอะค่ะ คือ รอยร้าวใช่ไหมคะแล้วก็พื้นทรุด ระบบสุขาภิบาลของบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นบ้านเก่าซึ่ง ถูกทิ้งร้างไว้มา 15 ปีแล้วนะครับ แล้วก็คุณพี่เนี่ยเขาเข้า มาซื้อเพื่อมาอยู่อาศัยคราวนี้ เนื่องจากว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าบ้านเก่าเนี่ยสภาพเป็นยังไงเกิดการทรุดตัว โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผ่านไปเนี่ย15 ปีเนี่ย ดินในกรุงเทพเนี่ยซึ่งมันเป็นดินเหนียวอ่อนนะครับ
ที่บอก
พื้นแล้วก็ผนังบ้าน
ที่ชนกับผนัง พื้นที่ชนกับผนัง น่าจะเห็น
ตรงนี้เป็นกำแพงเดิม แล้วตรงนี้กำแพงที่กั้นระหว่างบ้าน
อันนี้คือช่องแก็บที่บอกว่าเห็นช่องมันกว้างขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย
ข้างๆระหว่างผนังด้วยเหรอครับ
ตรง ตรงนี้ผนังด้วยฮะตรงนี้อ้าเลย
เราต้องให้ความทั้งสองฝ่ายยินยอมคือคุณต้องคุยกับเขาแล้วเขายินยอมให้เราเป็นคนกลางในการคุยเรื่องนี้
อ่า
เราถึงเข้าไปยุ่งได้
อ่า
ถ้าเขาไม่ยินยอมเราก็ไม่มีสิทธิ์จะทำอะไรได้อยู่แล้ว ถ้าเขาไม่ยอมผมคุยกันยาวต่อ
แต่
ถ้าไม่ยอมต้องฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นครับ
อืมแต
เขาถึงจะจัดการเรื่องนี้ได้
่ เท่าที่ดูเนี่ย อันเนี้ยน่าจะชัดเจนใช่ไหมคะว่า
ชัดเจนครับ
ชัดเจนไหมคะ
ประเด็นคือเรามีข้อมูลเดิมคือหนึ่งเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องติดตามปัญหาของเราว่ามันมีปัญหาคือการทรุดตัวลง
ชัวร์ว่าอาคารนี้ที่เรายังกังวลใจอยู่ว่ามันจะปลอดภัยไหมเนี่ยได้รับคำตอบที่เป็น มติเอกฉันท์ว่าไม่ปลอดภัยแน่นอนและเป็นเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องรีบปฏิบัติ
ครับสมเกียรติชูแสงสุขเป็นรองประธานคลินิกช่างครับ
ครับผมวรวัฒน์ศรีอุดมครับเป็นอนุกรรมการคลินิกช่างครับ
คลินิกช่างอยู่ภายใต้สังกัดอะไรครับ
วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งแต่รุ่นสึนามิอะฮะก็
ครับ
น่าจะประมาณ47ฮะ
ครับก็ประมาณ10กว่าปีครับ
ก็ตอนนี้ก็10กว่าปีแล้วครับ
ก็ คือเราก็จะลงพื้นที่คือคลินิกช่างเนี่ยเริ่มแรกคือจากเราลงพื้นที่ที่สึนามิหลังจากนั้นแล้วก็มีการลงพื้นที่ในส่วนที่เป็นน้ำท่วมรวมถึงแผ่นดินไหว ที่เชียงรายนะครับ
โอ้ ครับ
แล้วก็น้ำท่วมหลายๆครั้งที่ผ่านๆมานะครับเราก็จะลงพื้นที่เพื่อไปตรวจสอบ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ก็คือวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในซอยรามคำแหง39 ถูกนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอยู่ตึกของตึกเดียวกับตึกของวิศวกรรมสถานในประเทศไทยเองเลยครับ
ที่ในตึกนี้นี่มีสภาวิศวกรอยู่ด้วย
ครับ
ครับ
ผู้ที่จะมาให้คำปรึกษาจะต้องเป็นวิศวกรเท่านั้นหรือไม่
ก็เป็นวิศวกรฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเราให้ความรู้ทางด้านวิศวกรรมนะฮะ
ครับแต่ก็ไม่จำเป็นเฉพาะต้องเป็นวิศวกรโยธานะฮะคือบางทีอย่างที่ผ่านมาก็มีทั้งวิศวกรไฟฟ้าและวิศวกรเครื่องกลด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกคำถามที่ประชาชนทั่วไปมาถามเนี่ยก็จะโอเคประมาณสัก 80% เกี่ยวกับด้านโครงสร้างแต่มันก็จะมีพวกระบบไฟฟ้าระบบประปาระบบบำบัดน้ำเสียด้วยซึ่ง เราก็จะมีวิศวกรอีกบางท่านที่เป็นวิศวกรด้านสาขานี้โดยเฉพาะก็จะให้คำแนะนำได้ชัดเจนกว่าครับ
มีทุกเสาร์สุดท้ายของทุกเดือนยกเว้นเดือนพฤศจิกาที่ว่าเราจะมี งานวิศวกรรมแห่งชาติแล้วก็เดือนธันวาจะไม่มี
วันที่ปีนี้จัดวันที่
อ่า
11 ถึง 13 พฤศจิกาที่ Impact Forum นะครับดังนั้น
ครับ
คือถ้าเกิดเราจัดในเดือนพฤศจิกาซึ่งเป็นปลายเดือนเนี่ยมันจะใกล้กับวันในงานวิศวกรรมแห่งชาติดังนั้นเราก็เลยรวบยอดไปจัดในงานซึ่งเป็นให้ความคือจะให้คำปรึกษาเหมือนกันแต่เป็นจะจัด3วันติดเลย ครับเราก็จะยกทีมเราทั้งหมดเนี่ยไปจัดบูธอยู่ที่นั่นอยู่แล้วครับ
เรื่องแบบใดที่ถ้าจะมาขอคำปรึกษากับ คลินิกช่างเนี่ยอาจจะได้คำตอบได้ไม่ครบหรือว่าไม่ครอบคลุมมีบ้างไหมครับ
เรื่องฟ้องร้องกันนะครับ
ครับเรื่องกรณีพิพาทเรื่องแบบที่ดินติดกันเรื่องแบบสมมติว่า เจ้านายก สร้างบ้านแล้วนายขอได้รับผลกระทบแบบบ้านร้าวบ้านอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีทั้งโอเคมองไปสองอย่างคือกรณีพิพาทคือเรื่องเชิงกฎหมายกับ ในเชิงของวิศวกรรมเช่นการแตกร้าวการซ่อมแซมเนี่ยครับแล้วถามว่าพอมีกรณีพิพาทก็จะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองการฟ้องร้องเนี่ยซึ่งตรงนี้เราก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุม
แล้วจริงๆเนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นกรณีพิพาท
คำปรึกษาขนาดนั้น
เราค่อนข้างออกตัวเลยว่า ถ้า ตรงนี้เราจะไม่รับวิศวกรรมสถานเราก็มีอีกคณะหนึ่งก็คือบริการวิชาการแต่ตรงนั้นเนี่ยคุณจะต้องมา ด้วยกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็ต้องเซ็นเอกสารอะไรว่าจะไม่ฟ้องร้องเราด้วยอะไรเงี้ยแต่มันมีตรงนี้อยู่
ทราบมาว่าวิศวกรที่จะมาให้คำปรึกษาต้องเป็นจิตอาสา
ใช่ครับอันนี้ของเราเนี่ยเป็นจิตอาสาล้วนๆเลยครับ
ใช่ครับเรามาคือทุกคนเนี่ยมีทั้งงานประจำหรือเป็นเจ้าของบริษัทหรือมีกิจการของตัวเองดังนั้น คือวันเสาร์เนี่ยแน่ๆวิศวกรส่วนมากก็จะทำงานดังนั้น คุณต้องมีจิตอาสาที่จะเอาเวลาทำงานหรือเวลาส่วนตัวเนี่ยมาให้กับประชาชนโดยที่ไม่ได้มีค่าตอบแทนอะไรนะครับ
แล้วมันก็จะซึมความสูงในการซึมขึ้นกับน้ำเยอะมากน้อย ผนังพวกนี้สีทาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
เอ๊ะโทษนะครับเราสังเกตช่วงหน้าร้อนหน้าฝนมันมี
เป็นหน้าฝนมากกว่าอยู่แล้ว
ความต่างกันไหม ช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยครับมันแห้งไหมหรือว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนเพราะช่วงนี้หน้าฝน
ทุกช่วงเลยแหละ
จะเป็นในวิธีการ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ข้อมูลตรงนี้มันอาจจะได้มุมค่อนข้างแคบนิดนึง ถ้าคราวหน้าขอดูว่ามีสาเหตุเป็นยังไงยังไงจริงๆอาจจะมีมุมด้านหลังบ้านที่อะไรเงี้ยที่อื่นอาจจะถ้ามีโอกาส
เป็นประจำอยู่แทบทุกเดือนนะที่ชาวบ้านมาปรึกษาเราก็คือเรื่องของรอยรั่วแตกร้าวนะฮะแต่สำหรับในเคสที่เราแนะนำมาในวันนี้ก็เป็นเคสที่ไม่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอันตรายนะยังสามารถจะอยู่อาศัยได้อย่างปลอดภัยนะอีกเป็นเวลาหลายปีแต่เราอยากจะให้ความแน่ใจนิดในเรื่องของการซ่อมนะฮะเสียเงินแล้วอยากให้คุ้มและซ่อมถูกจุดครับ
ครับ
ครับมีแค่นี้
พอใจในคำแนะนำไหมครับ
ขณะนี้พอใจค่ะก็
ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องบ้านและต้องการคำแนะนำก่อนที่ท่านจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับบ้านของท่านนะครับแล้วท่านจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังว่ารู้อย่างนี้รู้อย่างนี้แม่มาขอคำปรึกษาซะก่อนดีกว่าที่จะไปเสียเงินอาจจะแพงกว่าด้วยซ้ำไปนะครับผมเอาละครับอย่าลืมนะครับ ทุกวันเสาร์สุดท้ายของแต่ละเดือนคลินิกช่างพบประชาชนโดยวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยซอยรามคำแหง 39 และที่สำคัญก็คือรับคำปรึกษาฟรีด้วยนะครับผมเอาละครับวันนี้เวลาของผม Kajornsak Chowcharoenrut ต้องขอลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ